เอามาดูนะวิธีนะผสมนะ เอาลำโรยเป็นชั้นๆนะมันมีหลายวิธี ทำในกระมังก็ได้แต่ถ้าทำในกระมังเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะเนี่ยลำโรยนะเป็นหนึ่งชั้นก่อนเหมือนนมชั้นนะ ลำมีไนโตรเจนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ยิ่งใส่เยอะผักยิ่งงามโคตรงาม กระถินพืชมหัศจรรย์ เมื่อหมักครบเจ็ดวัน แล้วไปใส่ผักผักมันจะงามแบบนี้ นี่มันจะงามแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วิธีหมักกระถินสด หลังจากที่ย่อยแล้วเราก็ มาผสมผสมอ่า ส่วนผสมที่สำคัญก็คือ ลำ ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ กากน้ำตาลนี่นะ เพื่อนบางคนบอกหาซื้อยากหาซื้อยากเราก็ไปซื้อน้ำตาลทรายแดงโอทึงอ่ะที่เขากินกับเต้าหวย นะเอาแบบนั้นมาก็ได้ ผมเคยทำคลิปไปนะโรยแล้วก็ราดน้ำตามทีหลังแล้วก็จบเลยไม่ต้องไปคลุกอะไรเราคลุกน้ำตาลให้เสร็จก่อนคลุกน้ำตาลกับ กับผัก นะเนี่ยกากน้ำตาลต้องมีนะความหวานต้องมีจะเอาความหวานจากอะไรก็ได้แล้วแต่ น้ำน้ำเปล่า ถ้ามีน้ำปลาหมักก็เอาน้ำปลาหมักถ้าไม่มีก็น้ำเปล่ามีเพื่อนๆกังวลมากเลยไม่มีน้ำปลาหมักไม่มีน้ำ อี เอ็ม ทำยังไง น้ำเปล่าเดี๋ยววันนี้จะผสมให้ดู โคตรง่ายเลยแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมมหัศจรรย์มากเลยไอ้กระถินเนี่ยมันจะทำให้ผักเนี่ยโตไว เพื่อนๆไปดูคลิปนะผักเนี่ยกี่วันไปดูแล้วกันนะเริ่มโตแล้ว บางคนบอกว่า เอาผักอื่นได้ไหมผักอื่นไนโตรเจนมันน้อยไง ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้กระถินนะเอามาดูนะวิธีนะผสมนะ เอาลำโรยเป็นชั้นๆนะมันมีหลายวิธี ทำในกระมังก็ได้แต่ถ้าทำในกระมังเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะเนี่ยลำโรยนะเป็นหนึ่งชั้นก่อนเหมือนนมชั้นนะ ลำมีไนโตรเจนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ยิ่งใส่เยอะผักยิ่งงามโคตรงามเลยนะไม่เชื่อมาดูกันนะนี่นะ โรยลำไปแล้วนะก็ กระถินลงอีกเป็นชั้นๆ เหมือนนมชั้นนะ เราก็คำนวณดูก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนเราก็ใส่ไปทีละชั้น นี่ บางคนบอกหาซื้อลำยากไอ้ร้านอุปกรณ์ตกปลาก็มีนะครับ ฝนก็จะตกนะ นี่นะ ใส่เป็นชั้นๆแล้วเดี๋ยวคลุกทีเดียวให้เข้ากันเลยนะ บางทีผมก็ เอาผักกองแล้วใส่ชั้นบนแล้วคลุกแต่ถ้าแบบนี้มันจะละเอียดกว่าไง การคลุกเคล้ามันจะละเอียดกว่า เราก็พยายามหาวิธีที่มัน ทำแล้วมันได้ดีแล้วก็เพื่อนๆก็ทำได้ง่ายๆนะ อาจจะต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าฝนอ่ะนะ ลิ้นพันกันไปหมดเลย นะ ก็ใส่ลำไปอีก ใครดูคลิปแล้วลองทำหรือยังมาเล่าให้ฟังหน่อยมันยากไหมแล้วมันได้ผลจริงไหมนะ กฐินอย่างเดียวเลยที่เคยทำแล้วมันได้ผลจริงแต่อย่างอื่นใครลองทำแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ นี่นะ ง่ายๆไม่ยาก โคตรง่ายเลยหากฐินให้ได้แล้วมาสับแค่นั้นเอง <laughs> มีเพื่อนบางคนบอกว่าทำไมลงผักคลิปเหมือนเหมือนกันเลยแล้วก็เวลาก็ใกล้เคียงกันเราทยอยลงไงแล้วเราก็ เราลงคลิปอ่าเราลงผักก็จะอัดคลิปให้เพื่อนๆดูเพราะว่า YouTube จะส่งคลิปใหม่ๆไปแต่ถ้ามันเหมือนกันก็จริงแต่ถ้าเราไม่ลงลงคลิปใช่ไหม เพื่อนๆใหม่ก็จะไม่เห็นเพื่อนๆเอ่อคลิปก็เขาจะเอาคลิปใหม่ๆเนี่ยส่งมาให้เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเหลือท่อนนี้ก็จะต้องทำอีกเพราะผักมันมีแล้ว นะเข้าใจนะครับ นี่มาดูวิธีผสมกัน เนี่ยวิธีผสมง่ายไหมล่ะเครื่องจักรก็ไม่ต้องมีนะ handmade นะใช้มืออย่างเดียวเลย แบบนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันมีลำรองอยู่เป็นชั้นๆมันจะผสมง่ายกว่านะ หมักแล้ว ก็ต้องเก็บในที่ร่มห้ามโดนน้ำโดนแดดโดนฝน เพราะว่าแสงแดดจะไปฆ่าเชื้อเชื้อราสีขาวหมดนะ นี่นะ แล้วก็ ส่วนผสมอ่ะ ทำให้ดูนะนี่ ไม่ต้องกังวลนะว่าไม่มีน้ำปลาหมักนี่นะน้ำเปล่านะ นี่ขวด ลิตรครึ่ง ผมใส่แค่ ครึ่งขวดก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะฝนลงนะเพื่อนๆ เพราะว่าแค่นี้ดูแล้วน่าจะพอกับตรงนี้ ส่วนความหวาน จะเอาหวานจากอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ผมจะใช้หวานจากอันนี้เพราะมันได้ผลดี น้ำตาลก็ได้น้ำตาลน้ำตาลแดงนะแต่มันจะแพงนะเพื่อนๆน้ำตาลแดง ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟกะเอา สมมตินี่ครึ่งแก้วนะอันนี้ไว้มองเห็นนะนี่เห็นไหมครับนี่ ทำให้เห็นเห็นเลยนะ เราคิดว่าอันนี้หนึ่งแก้วกาแฟแล้ว ก็คนให้มันเข้ากัน ใช้อะไรใช้มือดีที่สุดแต่เดี๋ยวต้องไปล้างมือ เพราะว่าราขาวจะมีได้เขาจะมากินความหวานในน้ำตาลนะ นี่ ถ้าใช้มือมันก็ จะรู้ว่ามันทั่วหรือไม่ทั่ว ก็โรยราด ราดในทั่วๆนะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะเพื่อนๆคลุกแล้วเดี๋ยวก็เอาเก็บเลย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะใส่น้ำเยอะ มันจะแฉะนะ ใส่แค่นี้พอ มือใหม่ส่วนใหญ่จะพลาดใส่น้ำเยอะกลัวน้ำไม่พอก็เอาแค่ ใส่น้อยไปก่อนอ่ะ เออ แล้วถ้ามันมีปัญหาค่อยมาแก้แต่มันไม่ค่อยมีนะ ถ้าใส่เยอะมีปัญหาแน่ ใส่น้อยไว้ก่อนแล้วเราก็มาลองคลุกเคล้าดู ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้แล้วว่าความชื้นความหวานน่ะขนาดไหนจะพอ ที่ทำข้างนอกเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพนะ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ดูคนมือเก่าเขาดูบ่อยแล้ว ดูอีกก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ทำแล้วก็มาเล่ากันฟังมันนะว่าเป็นยังไงใช้ด้วยใช้แล้วเป็นยังไงเออ เนี่ย แล้วประมาณเจ็ดวันมันจะมีราขาวเต็มเลยข้างบนเราก็หยิบบนๆน่ะ มาโรยในผัก โรยโคนๆผัก โรยแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเจ็ดหรือแปดวันผักมันจะงามเดี๋ยวดูนะ นี่นะมีใหญ่นะมีเล็กนะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้ดูไม่ต้องเอาต้นใหญ่เพราะใหญ่มันใหญ่แล้ว ผักมันก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กนะ ส่วนใหญ่ถ้าเราทำคลิปเราก็ต้องยกต้นใหญ่ๆให้คนดูดูใช่ไหมแต่นี่เรายกต้นที่มันเล็กลงมาให้ดูนะมันงามจริงๆ งามไหมเพื่อนๆดูใบนี้เกลี้ยงเลยนะ มีเพื่อนบางคนถามว่ามีหนอนมีแมลงไหม บางทีเนี่ยมันมี ไอ้ผีเสื้อไอ้บุ้งเราก็คอยมาจับแต่ของผมแทบจะไม่มีนะพวกเพี้ยอะไรก็ยังไม่มีนะหนอนเหนินก็ไม่มีเลยอ่ะ ไม่รู้ผักอินทรีย์มันอย่างเงี้ยปลูกง่ายด้วยโรคก็ไม่มีแมลงก็ไม่มี ผมจะปลูกกระถางละสองต้นใช่ไหม ถอนไปกินบ้างแล้วเอาต้นเล็กออกไปก่อนแล้วเหลือต้นใหญ่มันจะโตแล้วพวกนี้ก็เนี่ยกำลัง กำลังโตเลยเห็นไหมนี่ ไปดูคลิปได้นะมีคลิปทำไว้ ในกระถางก็โตในกระถาง เดี๋ยวไปดูนะไม่ใช่ว่าในในนี้จะโตอย่างเดียวในกระถางที่รวมกันเป็นกระจุกกระจุกก็โตนะ ขออนุญาตนะต้องล้างมือแล้วมันเลอะน้ำตาลเดี๋ยวจะพาไปดูนะเพื่อนๆตอนนี้ไม่เอาไปไม่เอาไม้ไปนะ นี่กำลังเพาะก็มีนะเพื่อนๆต้นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน ผักกาดแก้วอ่า คือมันต้องทำเรื่อยๆนะ แถบนี้ผักกาดแก้วทั้งหมดเลยนี่ นี่นะ ข้างบนผักกาดขาวนี่นะเพื่อนๆไม่ไม่ไม่มีนะเดี๋ยวนะ นี่ดูนี่นี่ดูในกระถางเอองามไหมนี่ ผักกาดแก้วนะ กวางตุ้ง อันนี้ผักกาดขาว นี่เห็นไหมเพื่อนๆงามดูดิปุ๋ยเนี่ยสุดยอดเลยมหัศจรรย์มากๆเลยปุ๋ยเนี่ย นี่นะดูภาพรวมๆนะเพื่อนๆนะ อืม นี่ของใหม่ๆสดๆนะวันนี้วันที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดหกแปดนะ คลิปนี้ใหม่ๆนะผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้เก็บคลิปอ่ะพูดง่ายๆทำไปก็ลงไปเพราะโทรศัพท์เรามันเก็บคลิปได้ไม่เยอะ ทำไปก็ ให้เพื่อนดูสดๆเลยอาจจะวันสองวันไม่เกินสามวันก็ต้อง ส่งให้เพื่อนๆดูแล้ว ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ทักทายเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆหายหมดแล้วก็คิดถึงด้วยถ้าไม่ทักทายก็ ต้องหาเวลามาทักทายวันสองวันก็ทีหนึ่ง นี่นะกำลังเริ่มโตนะก็ประมาณ ร้อยต้นแล้วตรงเนี้ย มีทั้ง กาดแก้ว กาดขาวอ่า นะ นี่ฝั่งนี้ก็ยังมีนะเราก็กระจายกระจายปลูกไว้นะ เนี่ยผมใช้อยู่แค่นี้ที่นี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ไม่ได้ยุ่งกับเคมีเลยนะครับเพราะว่า ไม่เอาเคมี มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะ ตรงนู้นยังลงไม่หมดเลยต้นต้น ต้นเริ่มเริ่มใหญ่แล้วป่านนี้ถ้าบ่นได้ก็คงบ่นแล้วเนี่ยไอ้ กวางตุ้ง โอ้ใหญ่มากเลยที่เนี่ยใหญ่เริ่มแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวมาดูวิธีเก็บกันนะ ดูว่านี่จะเก็บใส่ กระถางต้นไม้ นี่นะ ลองเก็บ ลองเก็บแบบสูงดูบ้างทุกทีเก็บกระมังมันต่ำใช่ไหม ประมาณเจ็ดวัน แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็เก็บใส่ไปเลย ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า น่าจะหมด เขาก็จะออกทรงสูงหน่อย คือกองเขาจะสูงนะ ถ้าเทียบอยู่ในนี้นะ มันจะสูงกว่า กระมัง ความร้อนอาจจะขึ้นดีด้วยนะ เพราะหมักพวกนี้มันต้องร้อนนะ ไข่เคยมดมดตายหมด ไม่มีตัวอะไรอยู่ได้เลย จะมีอย่างเดียวที่อยู่ได้คือเชื้อราสีขาว ไม่ต้องกดนะเพื่อนๆอย่าไปกดนะ มันจะร้อนมากเลยภายในวันที่สามที่สี่มันจะร้อน เชื่อไหมแบบนี้นะ ถ้าเราตอนนี้เอาไข่ไก่ใส่ไปสักสองสามฟองใส่ไว้กลางๆก็ได้นะ พรุ่งนี้เช้ามาดูสิ ไข่นี่เป็นไข่ลวกเลยนะ เพื่อนๆเชื่อเปล่า มันร้อนขนาดนั้นน่ะ คืนเดียวเท่านั้นแหละ แต่คืนนี้วันหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ร้อน ถ้าวันที่สองเนี่ยเริ่มร้อน แล้ววันที่สามยิ่งร้อนจัด แล้วหลาขาวจะขึ้นเยอะ เพื่อนๆบอก น่าจะใส่ถุงมือขอบคุณที่แนะนำใส่ถุงมือมันทำไม่สะดวกไง แล้วก็ของเราไม่มีของมีคมอะไรใช่ไหมเราทำเรารู้เนี่ยว่าของเราไม่มีแหลมไม่มีคมใช่ไหม เราก็ ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็ เวลาเราคลุกเนี่ย เราต้องการรู้ว่าความชื้นขนาดไหนมันไม่ใส่ถุงมือมันจะดีกว่าไงแต่ก็ขอบคุณที่แนะนำเพราะว่า เราคิดว่าของเราอินทรีย์ไม่มีเชื้อโรคอยู่แล้วคิดไว้นะว่าไม่น่าจะมีนะเพราะว่าครูบาอาจารย์เขาทำมาเขาก็ ไม่เห็นมันจะมีเชื้อโรคเลยมีเชื้อราสีขาวก็คือเป็นราที่มีประโยชน์นะ ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวจะยกไปเก็บในที่ร่มและหาอะไรคุมไว้ คุมไว้เฉยๆอ่ะ หรือจะไม่คุมก็ได้ในที่ร่มแต่ถ้าอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยต้องคุมนะผ้าใบคุมอย่าให้รั่วนะผ้าใบนะ แล้วก็วันที่สามมันจะร้อนมาแง้มๆดูสิราขาวจะขึ้นเยอะแล้ววันที่เจ็ดเอาไปใช้ได้เลย สรุปนะเพื่อนๆ กระถิน กระถินหมักพืชสดไอ้ปุ๋ยมหัศจรรย์นะหมักเจ็ดวัน ส่วนผสมก็ให้ดูไปแล้วนะไม่มีอะไรตายตัวไม่ต้องไปชั่งกิโลมันจะเป็นวิชาการและดูทำยาก ส่วนผสมก็จะมีลำละเอียดหรือลำอ่อนหาซื้อที่ อุปกรณ์ ร้านอุปกรณ์ตกปลาเออเพราะเพื่อนๆไปซื้อเขามีนะอุปกรณ์ตกปลานะหรือไม่ก็ร้านอาหารสัตว์ สองที่เองหรือไม่ก็ลาซาด้าแต่ว่ามันจะแพงหน่อยค่าขนส่งมันจะแพงนะ กากน้ำตาล ต้องมีนะถ้าไม่มีได้ไหมได้ไปใช้น้ำตาลทรายแดงแทนแต่เพื่อนก็กะเอาแล้วกันโรยโรยเป็นชั้นๆแล้วก็คลุก แล้วก็เอาน้ำราดแล้วก็คลุก แล้วก็เก็บ ใช้ได้เหมือนกันผมลองมาแล้วคลิปที่แล้วมั้ง คลิปผ่านมาสองคลิปแล้วล่ะลองไปดูนะใช้ได้ นะไม่มีกากน้ำตาลก็ไม่ต้องกังวล น้ำเปล่าก็คือของเหลวต้องมีเพื่อผสมกับกากน้ำตาล เพื่อนก็กังวลว่าไม่มีน้ำปลาหมักไม่มีน้ำ อี เอ็ม จุลินทรีย์ไม่ต้องน้ำเปล่านี่ทำให้ดูแล้วน้ำเปล่าก็ใช้ได้ ขอให้เป็นน้ำ แล้วก็กากน้ำตาลคือน้ำน้ำเปล่ากับความหวานนะต้องมีแล้วก็ลำสามอย่างเนี่ยขาดไม่ได้เลย ของหวาน ของเหลวก็คือน้ำแล้วก็ ลำ สามอย่างนี้มันจะหมักแล้วมันจะเกิดเชื้อราแล้วเชื้อรามันเป็นโปรตีนไปใส่ผักมันจะงามอย่างให้ดูเมื่อกี้นี่เดี๋ยวรอดูอีกสักสี่ห้าวันจะต้นใหญ่กว่านี้ ส่วนต้นเล็กก็ ปลูกทีหลังก็ต้นเล็กนะ ครบถ้วนนะครับ ดูคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงเสียงเป็นไงภาพเป็นไงเพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเนี่ยใกล้จะตกแล้วแดดไม่มีเลยครึ้มๆก็เลยรีบทำคลิปเพราะเดี๋ยวว่าตอนเย็นไม่ทันแน่ๆเลย เพราะตอนเย็นจะทำคลิปฝนตก นี่แหละเมื่อวานจะทำคลิปฝนก็ตก ก็จะเสิร์ฟคลิปไปหาเพื่อนๆประมาณ สามทุ่มนะ แล้วช่วงนั้นมันมีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่ค่อยปกติไงคนก็อาจจะดูคลิปผักน้อยไปดูคลิปสดไลฟ์สดก็ไม่เป็นไรว่างก็มาดูแล้วกันนะเพื่อนๆบางทีต้องเสิร์ฟคลิปในวันเว้นวันนะเพราะว่า มันก็จะเป็นแบบเดิมๆแต่เราสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามา แล้ว YouTube จะส่งคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆถ้าเราเอาเฉยๆไม่ทำคลิป YouTube ไม่ส่งคลิปนะเพื่อนๆก็จะไม่เห็นใช่ไหมบางคลิปอาจจะ ใกล้เคียงกันอย่างปลูกผักนี้เราปลูกสองรอบดูแล้วมันก็เหมือนกันทุกอย่าง เราต้องอาศัยทำคลิปบ่อยๆวันเว้นวันก็ยังดีถ้าลงทุกวันมันไม่มีคลิปให้ลง แล้วเราก็จะมีเนื้อหาสาระที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยากให้ทุกคนเนี่ยทำได้ ทำไม่ยากแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้เลยนะไม่รู้จะมีสงครามเมื่อไหร่นี่ แต่อาจจะไม่ใหญ่หรอกอาจจะเล็กๆแต่เราก็ต้องหัดปลูกผักไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้วันข้างหน้า น้ำท่วมหรือเปล่าฝนแรงหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเรามีความรู้เรื่องพวกนี้นะเราก็จะ ไม่ลำบาก นะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ